สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องพัชรีพรผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่6ตะกอลายโฮนนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไหมย้อมสีธรรมชาตินะคะ สีชมพูที่พี่ๆเห็นนะคะ ย้อมจากครั่งนะคะ ส่วนแซมด้วยสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ย้อมจากใบขี้เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นทอสอดริมนะคะพี่ๆทอสอดริมลายลูกแก้วนะคะ ย้อม ครั่งธรรมชาตินะคะ ตัวเชิงผ้านะคะจะเป็นเชิงต้นสนนะคะ ตัวนี้ลายโฮนค่ะพี่ๆ งานละเอียดสวยงามมากนะคะ ขนาดผ้า1x2 เมตรนะคะ ทอแน่นนะคะ เป็นงานทอมือไหมแท้ 100% นะคะ เป็นงานท้องถิ่นสุรินทร์บ้านเรานะคะ พี่ๆท่านใดสนใจผ้าผืนนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0897947659 นะคะ เดี๋ยวยังไงจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ